สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปการขยายถนน เพื่ออำนวยความสะดวกการจราจรฝั่งกรุงเทพตะวันออกเฉียงใต้ ก็สืบเนื่องหลังมีข่าวขำๆนะฮะ เกี่ยวกับป้ายจราจร ที่เรียกว่าเป็นป้ายจราจรที่มารยาทงามดีเด่น เพราะว่าผู้ไปใช้เนี่ยจะต้องนั่งพระเพียบเพื่อรอรถ ก็ทำให้นึกถึงการสร้างถนนหนทางในฝั่งกรุงเทพตะวันออกเฉียงใต้ โดยฝั่งนี้ก็ประกอบไปด้วยลาดกระบังกับสมุทรปราการ ซึ่งการขยายซอยลาดกระบัง ห้าสิบสี่ ผมเคยทำคลิปไปแล้ว และการทำถนนยกระดับลาดกระบังอ่อนนุช ตรงนี้ผมก็เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการก่อสร้างถนนหนทางในเขตจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งจากเว็บไซต์ของกรมทางหลวงนะฮะเขาลงว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันนะก็มีโครงการฉ่ำๆเลยนะฮะ หก โครงการ เริ่มที่โครงการที่หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปที่ย่านเคหะบางพลีก็มีโครงการก่อสร้างถนนสายสปหนึ่งศูนย์ศูนย์หก แยกทรสาม ถึงเคหะบางพลี อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเขาก็สร้างแล้วเสร็จไปแล้วล่ะ เป็นการขยายถนนจากสองเลนเป็นสี่เลนนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยเขาก็มีโครงการที่จะทำอุโมงค์ทางลอดนะ แต่ว่าก็คงจะอีกสักระยะหนึ่ง ไปที่โครงการที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมานะเป็นโครงการที่อยู่ย่านกิ่งแก้วกันแล้วกัน เรียกว่าโครงการขยายถนนสปสี่ศูนย์ศูนย์แปด จากสองเลนให้เป็นสี่เลนนะเพื่อไปเชื่อมกับถนนกิ่งแก้วหรือว่าทรสามสองห้าหกนะตามภาพเนี่ยซึ่งผมนำมาจาก Google Earth ซึ่งปัจจุบันก็น่าจะแล้วเสร็จเรียบร้อยนะฮะโดยจะสังเกตให้นึกถึงโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะครับ ใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมิ ไปที่โครงการที่สาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาให้เริ่มต้นเข้าสำรวจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ภายในแนวเขตที่ดินเพื่อที่จะสร้างเป็นถนนใหม่เลยนะฮะ โดยถนนใหม่นี้เริ่มจากถนนกิ่งแก้ว ผ่านทิศใต้ของสนามบินสุวรรณภูมิ วิ่ง ผ่านไปที่ เอ แบค แล้วก็ถึงถนนรัตนโกสินทร์สมโภช สองร้อย ปี ซึ่งระยะเวลาการสำรวจกับก่อสร้างจริงก็คงต้องใช้เวลาอีกนานนะครับ ไปที่โครงการที่สี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เขามีประกาศว่า ตรงซอย เอ แบค เขาจะทำเป็นถนน เอ แบค เลยนะ หรือว่าสปสองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ขยาย ถนนสปสองศูนย์ศูนย์สาม จากสองเลนมาเป็นสี่เลนนานแล้วนะฮะ แต่มันยังไปด้วนอยู่ เขาจึงจะทำถนนใหม่ เป็นถนนใหม่นะ สี่เลนเช่นกัน จะมีสะพานข้ามมอเตอร์เวย์ เอ็ม เจ็ด แล้วก็ข้ามคลองเจ้าชัยยานุทิศ ไปจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะครับ ไปต่อกันที่โครงการที่ห้า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขามีโครงการขยายถนนสปสี่ศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งถนนสายนี้ ก็คู่ขนานไปกับคลองสำโรง แล้วก็ยังตีคู่ไปกับถนนเทพารักษ์ นะครับ โดยสามารถที่จะไปต่อรถไฟฟ้าสีเหลืองนะฮะ ตรงจุดนี้มีโรงงานมีโรงเรียนมีหมู่บ้านจัดสรรเป็นจำนวนมาก นะครับ ในภาพ ผมก็นำมาจาก Google Earth นะฮะ ก็จะเห็นว่าเขากำลังก่อสร้าง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คงจะใกล้แล้วเสร็จแล้วนะฮะ ครับไปต่อที่โครงการสุดท้ายโครงการที่หก ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาจะสร้างถนนแนวใหม่นะฮะ โดยก็ลงประกาศ ให้มีการสำรวจ นะ ซึ่งผ่านสามจังหวัดด้วยกัน ก็คือกรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ สำหรับเส้นทางนะครับ ก็ เราอาจจะคุ้นๆว่า เอ๊ะ นี่มันจะเป็นแนววงแหวนรอบที่สามนะครับ โดยแนวสำรวจเขาเริ่มจากเขตหนองจอกกทม นะฮะ ทับไปกับถนนขุมทองลำต้อยติ่ง จากนั้นมุ่งลงใต้ นะผ่านถนนหลวงแพ่ง ผ่านถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด แล้วก็ลงใต้ ผ่านไป ถนนบางนาตราด แถวๆโรงพยาบาลบางนาสอง ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการขยาย ระบบถนนหนทางในฝั่ง กรุงเทพตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะฮะมันก็มีปัจจัยสนับสนุนก็คือหนึ่ง มันมีการขยายตัวของเมืองมีหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นมาก สอง ตรงนั้นมันก็มีโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะเป็นจำนวนมาก สาม ก่อนหน้านั้นมันมีการสร้างถนนวงแหวนรอบสอง นะถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม เจ็ด แล้วก็ทางด่วนบางนาตราดนะไปลงที่ชลบุรี สี่ มันมีสนามบินสุวรรณภูมิ ห้า การที่มันมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวกับสายสีเหลือง แล้วก็หก การที่เป็นจุดเชื่อมต่อไปยัง อี อี ซี ภาคตะวันออก ซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ย ตอนนี้แม้ว่ามันจะมีบางข้อได้เปลี่ยนไป ซึ่งเป็นยุคดิจิตอลเนี่ยเช่นโรงงานอุตสาหกรรมหนักก็จะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีผลกระทบอย่างไรเนี่ย ผมขอนำไปพูดในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ